แบบฝึกหัดต่อไปจากห้องเรียนคิดดีมี EQ นะคะ วันนี้สำหรับท่านใดที่กำลังรู้สึกนะคะว่าแบบรู้สึกเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เรียนรู้ว่ารู้ตัวว่าเครียดละก็บริหารจัดการค่ะ นี่คือคนมีความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ เวลาที่เรารู้สึกเครียดๆนะคะ เราอาจจะหายใจเข้าให้ลึกๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆด้วยการเป่าลมออกจากปากนะคะ เบาๆแบบนี้ค่ะ หายใจเข้าไปอีกนะคะ หายใจเข้า และผ่อนลมหายใจออกนะคะ โดยเป่าลมออกจากปากค่ะ ทำอย่างนี้หลายๆรอบนะคะ หลายๆรอบเลยค่ะ นี่คือเป็นวิธีการย้ายการจดจ่อจากเวลาที่เราเครียดคือเราไปจดจ่อกับเรื่องที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ดึงกลับเข้ามาหาตัวเองด้วยการบริหารลมหายใจค่ะ เวลาที่เราหายใจเข้าเรียกสตินะคะ เวลาหายใจออกค่อยๆ เหมือนกับเอาระบายความทุกข์ความเครียด ความไม่พึงปรารถนา ความคิดด้านลบออกมากับลมหายใจออกของเรา เวลาเป่าปากนะคะ ค่อยๆเป่าลมหายใจออก ช้าๆ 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 นี่ค่ะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ